ใจไม่หายเลยน้อง
นี่ แล้วแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
ใช่น้อง
โอ้นี่ไม่เคยมีพี่กับเขาเลยขอต่อยชื่อใจสักครั้งหนึ่ง
ได้เลย
แหม
ได้เลย
พ่อแม่จะรู้ไหมกว่าจะได้ตังค์กลับบ้านแต่ละวัน ป่าทั้งตีนทั้งมือเลย มีใครจะรู้จักกันอีกไหมพวกมึงอะ
นี่ แล้วทำยังไงดี ฉันอยากพาพี่ไปหาแม่
พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าใช่แม่นาตยาจริงหรือเปล่า
ก็ใช่ฉันอยากรู้
เพราะว่าพี่เนี่ยมีเรื่องที่ยังค้างคาใจอยู่และพี่ก็คิดว่าคงมีแม่นาตยาคนเดียวเท่านั้นที่จะเล่าความจริงทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่ได้รู้ได้
อะไร นี่ ต้องหาทางออกจากคุกให้ได้ก่อน
พี่จะออกไปจากที่นี่ยังไง
มีผู้คุมอยู่ตัวเดียวเนี่ย เราก็ยังมีหนทางที่หนีไปได้นะ นี่เอาแบบนี้ดีกว่าฉันวางแผนเลย พี่หลอกล่อเนี่ยร้องเพลงก็ได้สนุกสนุกแล้วให้ผู้คุมมาเต้นกับเราในคุกนะถ้ามันเผลอปุ๊บกระทืบมันแล้วหนีไปเลย
ดีนะกูไม่ได้ยินเนี่ย ไม่งั้นเข้าไปให้มันกระทืบใจห่าเลย
ร้องเพลงได้ไหม
ได้
ไอเพลงสนุกสนุกไอพวกสามชาติ นะเดี๋ยวช่วยเป็นจังหวะไอสองคนนี้เต้นมึงเต้นได้ไหม มึงเต้นนะวันนี้ฝ่ายมึงขึ้นผูนเลยไง มึงหลายที่จังไง เออชื่ออะไรอ่ะคนเนี้ย พี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมะพร้าวครับ
โอ้หน้ามึง
มะพร้าวเผา
โหดมากเลย เต้นได้ไหม
ได้ครับ
นะ
เอาเพลงอะไรนะน้อง
ชวนมันมันมาเต้นข้างในกับเรา
ได้ครับได้ครับ
นะ
เพลง
ได้ครับ
เพลงสามชาติโจ๊ะมันมันน่ะ
ได้ครับ
นะเพลงไวๆเลยนะ
ร้องเลย
เดี๋ยวหนึ่งถึงสามปุ๊บร้องเลยนะอย่างนี้เดี๋ยวไปจังหวะให้
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี
เดี๋ยว
แค
เดี๋ยวเดี๋ยว่
ฮะ
พอก่อน ย่อย่อ
ฮะ
อ่าแล้วให้เต้นตอนไหนอ่ะ
เพลงไม่สนุกเลยเหรอ
กำลังจะเริ่มเต้นเลยเนี่ย
อีนั่น อีนั่นเต้นจบเพลงแล้ว
ไม่ไม่ มีลูกเสาด้วยนึกว่าสนุกก็ร้องต่อเลย
ไม่ใช่มันต้องเพลงไวกว่านี้ เห็นไหมมันนั่งเฉยเลย
ได้ ได้แต่เพลงช้า
เดี๋ยวลองถามไปก่อนนะ
ๆลองถามดู
พี่ครับ พี่พี่เหงาไม่อยู่คนเดียวอ่ะ พี่มาเต้นกับผมในคุกดีกว่าพี่ นี่ผมจะร้องเพลงกันน่ะ พี่ครับ นี่ นี่ผม เนี่ยออกนอกคุกเลยเนี่ย
ไม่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 
ผมสะกิดที่มือไม่ถึงไง
ได้ได้ได้
ขามันยาวกว่า
ได้ได้ได้
เล่นกันนี่สนุกสนุกสามชาติเต้นน่ะ
ได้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 
พี่ไม่อยากเต้นด้วยเหรอครับ
พี่ชอบเพลงสตริงไหมครับ
ไม่เอาไม่ชอบ
ลูกทุ่งชอบไปชอบ
เอาลูกทุ่งไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไม่เล่น
ลูกทุ่งเพลงไม่ชอบอะไรเลยเหรอ
อย่าไปยุ่งจะท่องขันหน้า
ไอ้นี่หัวโบราณแน่เลย
มันจะมันจะต้องพันหน้า
เออไอ้ลองนี่เฮ้ยลองลองเพลงนี้เดี๋ยวกัน
รูปร่างโบราณโบราณ
ตุมปะไบเซ
ตัดเหรอ
โอละเฮโอละชา
จะได้เหรอวะ
นานๆได้มาทีสอนรามคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกันเป้พอ
สุมป้าใบเซ
เฮ้ยโอละเฮ
โอ ละเฮ
โอละชา
โอละชาสุมป้าใบเซโอละเฮโอเหรอครับ
ชอบครับชอบ
ชอบก็เข้ามาได้ข้างในเลยครับผมเล่นกันอยู่สี่คน
ให้เขาไปเล่นไงอ่ะ
ล้อมาข้างใน
ไปคุยกันคนอื่นไปอย่ามาคุยกูนะ
อ้าว ทำไมล่ะฮะ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนะ
คุณยาวตรงไหนครับ
ลิเกคณะไหนคณะนั้นเล่นหมดพอกูเข้าไปปุ๊บมึงก็กระทืบกูแล้วมึงก็หนี
โอ้ยโชว์ลำตัดโชว์ลำตัด
คิดผิดแล้วผมไม่ทำไม่ทำไม่ท
จริงเปล่า
นี่ผมโชว์ลำตัดกัน
ไม่ทำแน่นะ
ำมีจันยามาคนคุกพอ
สาบานนะสาบาน
ครับขอให้บ้านมีไฟไหม้
ได้เลย
ไม่เลยกูเช่าบ้านเขาอยู่
ดีมาก
เฮ้ยลำตัดพี่ชอบมากเลย
ร้องเป็นป่ะ
แม่พี่ในตายคาเวทีลำตัดน้อง
โอ้ร้องลำตัดหามลูกหามค่ำ
ไฟดูดตาย
ฝนตกใช่ไหมฝนตก
งั้น พี่ขึ้นมาเดี๋ยวผมต่อเอง
ได้น้องพี่ขึ้นเอง
ครับผม
สายันสัญญา ยอดรักไม่มาเขาจึงได้กล้าประชัน
โอ้ยได้ได้ได้
พุ่มพวงดวงไม่ดีมาตายเป็นผีเผาที่สุพรรณ
ไม่พอ สายันสัญญายอดรักไม่มาจะได้กล้าประชันสายันสัญญายอดรักไม่มาจะได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีโอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมาตายเป็นที่เผาที่สุพรรณ
พูดถึงเรื่องลำตัดผู้เคยหัดมาหลายปีไปเล่น
นี่ได้ได้
ที่โน่นเล่นที่นี่
สวยจังเลย
เล่นตรงนี้ตรงนั้น จนชื่อเสียงโด่งดังเขาเลยจ้างไปเป็นดารา ฉันได้รางวัลออสการ์
เล่นเสียงด้วย
ได้เงินมาตั้งหลายล้าน
โธ่
มึง
พูดถึงเรื่องลำตัดกูนี้ถนัดตั้งแต่ในท้อง
เอาหัวต่อได้ด้วย สุดยอดเลย
เล่นเสียงด้วย
กูเล่นลำกูช่ำชองหวังเตะยังเป็นรองกูหลายช้าง
เล่นสิ
เล่นเสียงด้วย
เอาขึ้นสองแคบแลบสองครับ
เอ๊ะ
ไอ้หน้า
ร้องจัง
ไอ้หน้ามืด
มึงร้องอะไรเนี่ย
มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
ฟันกึกเลย
ร้องอะไรหยาบคาย
หยาบหยาบคายนะ
หยาบอะไรอ่ะ
เขาไม่จะขึ้นข้างแรมสองแรม
ถ้าขึ้นข้างแรม
มันไม่หยาบมึงอย่าไปเชื่อมันหยาบดิ
เออ หยาบ
มึงไม่เคยเห็นคนโบราณโบราณบอกไอ้หนูลงเรือลูกลงดีๆระวังเหยียบแคมเรือลูก
อ๋อแคมเรือ
อ๋อ
เอาคืนสองแคมแรมสองค่ำ
นึกถึงเรือ ครับผม
กูนี้ยังจำติดตาพ่อกูเครื่องแม่กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตากูสงัน
นะ
ไอ้นี่
เอาอีกแล้ว
เอาซะกูงงอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มึงร้องยังไงของมึงวะ
เข้าใจยากค่ะ
อะไรอ่ะ
พ่อคือแม่กระโดดแก้ผ้านิ้วแยงตามึงเออ แล้วก่อน มึงเอาโอ้โหแม่งเอ้ยพ่อกับแม่เนี่ยเขาทะเลาะกันอยู่
ทะเลาะกันอยู่
พ่อเขาโกรธแม่ กระโดดแก้ผ้าแล้ว
อืม
นิ้วแยงตามึงตอนนั้นมึงอยู่ที่ไหน
ท้องแม่
ในท้อง
มึงอยู่ในท้องแม่แล้วพ่อเขาแก้ผ้าแล้วอันนิ้วแยงตามึง
เออ
ทำได้ยังไงเนี่ย
ไอ้ไอ้วัยรุ่น ไอ้นิ้วที่แยงตามึงเนี่ยมันมีเล็บไหม
นึกนานจัง
มีป่ะ มีเปล่า
จำได้ไหมอ่ะ
อะไร ถูกสักทีดิ
มีเปล่าไม่มีอ่ะ
ไม่มีแสดงเป็นเล็บขบหลุดไปแล้ว
โอ้
เป็นเล็บผม
พ่อเครื่องแม่กระโดดแก้ผ้า
เออ ถามท่า
เอานิ้วแยงตา
ไม่เออ ฝ่ายนี่เขาเฟี้ยงเกะกะ คนคนนู้นคนนี้
มึงนิ้วอะไรต่ำจังล่ะ
นิ้วแยงตา
นิ้วอยู่นี่
มึงสง่า
อ่ะ
เลย
ร้องต่อเลยครับ
ทั้งหนังไทยหนังฝรั่งอีกกระทั่งหนังจีน
ครับ
เรื่องจอมยุทธมีดบินสู่กันแผ่นดินสถานน้องเป็นลูกคอหน่อย
ผมอีกแล้วเหรอ
เสียงแห้ง
ได้ได้พี่
ทั้งวังอยู่ปูดลีตลอดทั้งที่โชชี ประกบคู่ กาเดวิดจี ผมเองก็เสี่ยงมาเหมือนกันยังไง
เฮ้ยดึงเส้นเสียงไม่โยกแม่
ให้มาดึงหลอดลมกู
เป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับ
อาย รู้สึก รู้สึกอายมากครับ
พี่ร้องต่อครับร้องต่อเอาแหม
เสียงมาเหมือนกัน ขนาดหวีอันอันยังลง ฉันพูดตรงๆไม่ได้โม้
ไม่หันหน้าออกเหรอพี่
เราลนไม่แข็งแรงนะครับ
เอกข้างๆไปก่อน ไปควงแขนเดินโชว์ ต้องยกนิ้วโป้งให้ฉัน
ทำไมครับ
พูดตั้งแต่เราเอ่ย
หลอดลมที่แข็งมาก
คืน กูอายเขาไหมเนี่ย คืนนั้นผมเมาเต็มที่
ทำไมอ่ะ
โอ้โห พี่ทำอะไร
เดี๋ยวไม่ไหวว่ะไม่ได้ก็มาหาไปสามที
ครับไป
ผมนึกว่าหวีอันอัน
สายันสัญญาหยอดรักไม่มาจะได้กล้าประชัน สายันสัญญาหยอดรักไม่มาจะได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีเอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมาได้เป็นผีเผาที่สุพรรณ
ยอดรักไม่มา
สายันสัญญาหยอดรักไม่มาจะได้กล้าประชัน สายันสัญญาหยอดรักไม่ หาจะได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีเอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมาตายเป็นผีพร้อมที่สุพรรณ
พี่ไม่ต่อเลยพี่ผมกำลังสนุกกำลังเพาะกำลังเพลินเลย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหรอครับเพื่อนไปไหนวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนวะน่ะ
หนีไปซะแล้ว
เอ้า
มันแหกคุกไปแล้วพี่
แหกคุกเหรอเอ้าไอ้งามไส้ไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นนักโทษเอางี้มึงสองคนไปตามมันกลับมาติดคุก
อ้าว
เดี๋ยวกูรออยู่ที่คุก
รออยู่นี่
ไว้ใจ
เดี๋ยวผมมา
โชคดี
เดี๋ยวผมมานะพี่
เออ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง